ค่ะคุณผู้ชมครับเป็นกำลังใจให้อาจารย์รันและทีมงานด้วยนะคะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยค่ะในเพจ
ครับ
Facebook แล้วก็ใน YouTube กด Subscribe ด้วยนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิทยาทานด้วย ที่จะทำให้หลายๆคนเนี่ยต้องการอยากจะมายึดอาชีพเป็นเซียนพระก็สามารถที่จะจับจุดแท้จุดเทียมได้ต้องมาฟังอาจารย์นะคะ
ใช่ ครับ
อาจารย์รันค่ะ
อืม
อาจารย์รันพร้อมหรือยังคะแชร์ออกกำลังแชร์อยู่นะคะ
ขอแชร์หน่อยนะครับ
อ่า
ปั้ง แชร์ไปเลยเรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อย นะคะ
อ่า
ลุย
เหรียญรุ่นนี้นะครับ สร้างเมื่อปีหนึ่งห้า แต่ก่อนอื่นไปดูประวัติเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับหลวงปู่ก่อนนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
หลวงปู่แหวนเนี่ย <coughs> ต้องบวชมาตั้งแต่เป็นเณรนะครับ
ค่ะ
ตามคำสั่งเสียของโยมแม่แล้วก็โยมยาย อ่า สมัยก่อนเนี่ยแม่แม่หลวงปู่เนี่ยเสียก่อนยายประมาณสักสามปีน่าจะได้นะครับ
อื ม
<coughs> หลวงปู่แหวนเนี่ยเกิดเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ นะครับ
ค่ะ
พื้นเพเดิมท่านเป็นคนชาวจังหวัดเลยนะครับ
อืม
แล้วก็ตอนคุณแม่ท่านเสียเนี่ยโยมแม่ท่านเสียเนี่ยก็ได้สั่งเสียไว้ว่าทรัพย์สมบัติใดๆบนโลกนี้ไม่ว่าจะกี่โกฏนะครับ
ค่ะ
กี่โกฏกี่กัน
อืม
ก็ไม่ได้ปรารถนา นั่นก็คือปรารถนาเนี่ยจะให้หลวงปู่เนี่ยบวชตลอดชีวิต อย่าสึกออกมามีลูกมีเมีย
อ
นะครับ
ื
แล้วก็
ม
หลัง <coughs> จากนั้นโยมแม่ก็ได้เสียไปนะครับ
ค่ะ
ถัดมาอีกสามปีนะครับ ก่อนหน้านั้นก่อนหน้าที่คุณยายจะเสียคุณยายท่านฝันนะครับ รู้สึกว่าห้าขวบมั้งโยมแม่เสีย
ค่ะ
ยายเสียตอนท่านอายุเก้าขวบหรือแปดขวบเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับ
อ๋อ
ตอนยายก่อนยายจะเสียเนี่ยยายฝันว่าหลวงปู่เนี่ยไปอยู่ในดงขมิ้น
ค่ะ
นะครับ แล้วผิวเนี่ยเหลืองอลามไปทั้งตัวเลยนะครับ
อืม
นั่นเลยทำให้คุณยายนะครับ ระบุไว้เลยบอกว่าหลวงปู่เนี่ยต้องบวช
อืม
บวชยาวเลยไปตลอดชีวิตใช้ชีวิตอยู่ในชายผ้าเหลืองนะครับ
ค่ะ
หลังจากบวชแล้วนะครับ ท่านก็ได้มาศึกษาพระธรรมกับอาจารย์มั่นอาจารย์เสานะครับ
อืม
หลังจากนั้นก็เดินธุดงค์ไปเรื่อยๆนะครับแล้วไปพักแถวแถวป่าปงเปียงเนี่ยแถวแถวเชียงใหม่นะครับ
ค่ะ อืม
หลังจากนั้นเนี่ยอาจารย์หนู ซึ่งตอนนั้นเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดดอยแม่ปั๋งเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้มานิมนต์หลวงปู่นะครับให้มาอยู่ที่วัดดอยแม่ปั๋งตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ หลวงปู่เนี่ยมรณภาพเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ ในวันที่สองกรกฎาคมรวมสิริอายุนะครับเก้าสิบแปด
ค่ะ
ปีพรรษา
อืม
เจ็ดสิบแปด นะครับ
ค่ะเจ็ดสิบแปด
ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ตั้งแต่เล็กจนโตนะครับ ในสมัยก่อนใครไม่เคยได้ยินชื่อหลวงปู่แหวนนั้นเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
นะครับ นักเลงพระรุ่นเก่ารุ่นแก่รุ่นใหม่เนี่ยรุ่นรุ่นไล่ๆผมเนี่ยเด็กๆรุ่นหลังนะครับ อาจจะรู้จักน้อยลง แต่ถ้ารุ่นผมไปหารุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายทุกคนต้องรู้จักหลวงปู่แหวน
ค่ะ
นะครับ ทั้งประเทศเลย
อืม
นะ เหนือใต้ออกตกอีสานเนี่ยเรียกว่าหลั่งไหลมาเข้าสู่อำเภอพร้าวนะครับ
ค่ะ
พระเครื่องของหลวงปู่นะครับ แพงมาตั้งแต่ในอดีตนะแต่ว่าปัจจุบันราคาถดถอยลงนะอย่างเหรียญทองอรุ่นแรกเนี่ยสมัยก่อนเป็นแสนนะเหรียญรุ่นแรกนี่เป็นแสนนะครับเหรียญหน้าวัว
อืม อืม ทำไมราคาถดถอยลงอาจารย์
ตอนหลังเหลือหลักหมื่นนะครับด้วยเหตุผลกลใดก็ไม่ทราบนะครับเนื่องจากว่าอาจจะเป็นเพราะว่าทางเชียงใหม่นั้น
อืม ค่ะ
ในบรรดานักสะสมเนี่ย ก็เล่นพระสกุลลำพูนซะส่วนใหญ่
อ๋อ
ส่วนใหญ่ก็จะเล่นพวกพระหลักๆนะครับพวกพระเกจิเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
น้อยคนนะแต่ช่วงหลังนี่ก็เตื้องขึ้นมาหน่อยเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่อย่างเงี้ยอย่างสลันยักษ์
อืม
อย่างน้องดิวลำพูนอย่างพวกอะไรอย่างเงี้ยสายสายเหนือทั้งหลายอะชั่วโมงนี้หันมาเล่นเกจิกันหมดก็เลยทำให้ราคาของเกจิทางเหนือเนี่ยเริ่มขยับแล้ว
ค่ะ อ๋อ ปรับตัวขึ้น
อ่าเริ่มขยับตัวขึ้นนะครับ
อืม
เหรียญรุ่นนี้นะครับถือเป็นรุ่นสุดท้ายของสิทธิ์ทอสร้างนะครับ ถ้าจำไม่ผิดรุ่นสุดท้ายมันน่าจะเป็นรุ่นสร้างโรงพยาบาลหรือไงเนี่ยสร้างโรงพยาบาลมหาราชนะครับ
อืม ค่ะ
เหรียญรุ่นนี้ได้รับการขนานนามว่าเหรียญลูกมะพร้าวหนึ่งอ่าเนี่ยเนี่ยดูดู
เหรียญลูกมะพร้าว เออ แต่เหมือนลูกมะพร้าวเนาะ
ดูดูโครงสร้างไหมเหมือนลูกมะพร้าวจริงๆนะเหมือนลูกมะพร้าวจริงๆนะครับด้านบนด้านหน้าก็จะมีรูปพระพุทธนะครับมีรัศมีแล้วก็มีหลวงปู่นั่งสมาธิเต็มองค์นะครับมีอักขระเลขยันต์
<chuckles> ใช่ใช่ค่ะอาจารย์ ค่ะ
อาอุ อาอุอะไรว่าอาอุมินะครับแล้วก็เขียนไว้หลวงพ่อแหวนสุจินโนนะครับรุ่นสุดท้ายสองห้าหนึ่งห้านะครับด้านหลังก็จะมีโค้ดกำกับนะจะมีโค้ดกำกับนะครับแล้วก็มีอักขระนะครับอนุสรณ์สร้างศาลาการประเรียนนะครับ
ค่ะ
วัดดอยแม่ปั๋งอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ลลจอแล้วก็มีโค้ดจอจานออ่างต่ออยู่ด้วยเหรียญรุ่นนี้นะครับสร้างโดยทหารอากาศโรงเรียนจ่านะก็เลยต่อโค้ดจอโรงเรียนจ่าจ่า
ค่ะ อืม
จ่าอากาศ
อากาศ
นะจ่าอากาศนะครับ
จอ
จุดสังเกตนะครับลำดับแรกเลยสิ่งที่ผมพึงจะให้ดูก่อนก่อนที่จะไปส่องส่วนอื่นๆนะครับ ปกติเราจะเริ่มดูหน้าใช่ไหม
ค่ะ
เหรียญทุกรุ่นเราจะเริ่มดูหน้าอันนี้ขอให้มาดูไม้เอกก่อนแล้วกัน
อืม
นะให้ดูไม้เอกก่อนถ้าไม้เอกเป็นแท่งนะครับเป็นแท่งตรงนะครับวางเลยอย่าอย่าเพิ่งไปส่อง
<chuckles>
<laughs>
เพราะของแท้นี่ไม่ตรงนะอาจารย์ใช่ไหมคะ
อ่าของแท้เนี่ยไม้เอกจะมีจุดบนจุดล่างถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
เนี่ยจะเป็นจะเป็นสองจุดอยู่ด้านด้านบนด้านล่างเนี่ยจะเป็นจุด full stop ด้านบนด้านล่างแล้วก็จะมีขีดคั่นกลางนะครับจะมีขีดคั่นกลาง มันไม่ค่อยชัดแป๊บนึงนะ จะมีขีดคั่นกลางนะครับ เดี๋ยวมุมใดมุมหนึ่งมันก็คงเห็นนะแล้วค่อยย้อนมาใหม่นะครับเมื่อดูไม้เอกอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ
ค่ะ
ไม้เอกจะเป็นจุดสองจุดอย่างนี้ค่อยหยิบมาส่องอ่าแล้วบริเวณตรงกลางเนี่ยเขาจะมีขีดบริเวณไม้เอกเนี่ยจิ๊บจิ๊บพอถูกต้องนะครับถูกต้องแล้วมาดูหน้าก่อนเลยนะครับอ่า
ค่ะ ค่ะ
มาดูโครงสร้างของใบหน้านะครับ มันเป็นกระไหลนะ เปิดแสงมากก็ไม่ได้มันเฟลก <laughs> อ่าเพราะฉะนั้นต้องพยายามหาวิธีก่อนนะ
หมุนเอียงไปมาอาจารย์
แป๊บหนึ่ง หมุนเอียงไปมานะครับ
อ่าต้องดูอันไหนถนัดก็ได้
อ่าจดจำโครงสร้างนะครับ
ค่ะ
หน้าผากเห็นไหมครับหน้าผากจะไม่ค่อยมีเส้นนะไม่ค่อยมีเส้นนะครับแต่ก็ ค่อนข้างโหนกนิดนึงจะมีริ้วรอยนะครับริ้วรอยของความเหี่ยวย่นก็คือบริเวณหน้าผากจะไม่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 ค่อยเรียบนะครับจะผิวมีผิวขรุขระนะครับ
ค่ะ
ผิวขรุขระนิดหน่อยนะ บริเวณดวงตานะครับดวงตาด้านล่าง ด้านล่างก็จะมีขีดนะครับจะมีขีดเนี่ยอยู่ด้านล่างดวงตานะครับเส้นเกศานะครับคมชัดทุกเส้นนะครับ
ค่ะ
แล้วจะมีลายหนามเนี่ยลายหนามนี่เห็นชัดเลยเนี่ยเห็นไหมครับ จะมีหนามโผล่ อ่าจะมีหนามโผล่เนี่ย เนี่ยมีเนื้อเกินยื่นออกมานะครับคมๆเลยนะครับ หูนะครับหูหูซ้ายหูขวาอ่าฝั่งนี้นะครับจะมีเส้นจะมีเส้นขั้นกลางคมๆเล็กๆนะครับวิ่งแตกเป็นมุมทะแยงไปหนึ่งเส้นนะครับแล้วฝั่งนี้อ่าจะมีรอยสับหลายๆเส้นนะครับ
ค่ะ
เนี่ยจะมีรอยบั้ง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 บริเวณหู
จ้ะ
ฝั่งขวามือเรานะครับหูขวามือเรานะครับฝั่งนี้ นี่บริเวณนี้จะมีรอยบั้ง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 นะครับจะมีขีด
ค่ะ
ขีดขีดขีดนะครับด้านหน้าพื้นผิวเรียบตึงนะครับพื้นผิวเรียบตึง นะไม่ปรากฏเสี้ยนนะครับ พื้นผิวเรียบนะครับเสี้ยนจะไปอยู่ทางด้านหลังนะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับหลังจากดูโครงสร้างนะครับโครงสร้างเนี่ยโครงสร้างของใบหน้าเสร็จแล้วนี่เห็นไหมครับอันนี้คือความคมของเส้นเกศา
ค่ะ
ความคมของเส้นเกศานะครับพวกลายหนามพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องคมชัดลึกทั้งสองฝั่งนะครับ เนี่ยเส้นคมๆเลยนะครับ ทีนี้มาดูมาดูลำตัวมาดูจีวรนะครับจีวรแกะได้ทีนะครับแกะได้ทีแล้วคมชัดลึกนะครับตามซอกตามหลืบนะครับจะเห็นลายหนามจะเห็นเสี้ยนนะครับจะเห็นเสี้ยนแซมอยู่นะครับทุกร่องเลย เนี่ยแทบจะทุกร่องจีวรเลยนะครับจะมีเสี้ยนจะมีเสี้ยนเล็กๆๆๆๆปรากฏอยู่ตามซอกนะครับ ไม่เว้นแม้กระทั่งหัวไหล่หัวไหล่ก็จะมีลายหนามเนี่ยเห็นชัดเลย
อืม ค่ะ
อ่าจะมีหนามเล็กๆเล็กๆโผล่ออกมานะครับอันนี้เก๊เก๊ไม่ติดนะ นะเก๊ไม่ค่อยมีหนามแต่เก๊คม
ติดไหมคะ อ๋อ
พวกจีวรอย่างเงี้ยเก๊จะคมนะครับแต่รายละเอียดการให้แสงให้เงาเก๊ไม่ทำไม่ได้ เนี่ยฝั่งนี้ก็จะมีนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีลายหนามเช่นเดียวกันนะครับ
อืม
จีวรต้องมีความคมชัดนะครับเส้นแซมอันนี้เขาเรียกว่าห่มห่มห่มคลุมนะครับ
ค่ะ
นะ ความคมชัดเนี่ยเส้นสายรายละเอียดนะครับเห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นขามือเห็นไหมครับมือก็จะใหญ่จีวรคมนะครับพวกเส้นเลือดเนี่ยมือฝั่งนี้มือมือฝั่งขวามือเราเนี่ยยังเห็นเส้นเลือดเลย
อืม
เนี่ยนะครับยังเห็นเส้นเลือดช่างเขาแกะเส้นเลือดเนี่ยคมๆเลยนะบริเวณพื้นนะครับเนี่ยจะมีเส้นแตกเล็กๆนะครับ จุดพวกนี้ จำได้นะครับจำได้แต่เดี๋ยวจะให้ดูจุดพีคพวกหูเหรียญพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นคือจุดพีคนะตามพื้นนะครับตามพื้นก็จะมีรอยเหนอะนะครับเห็นไหมครับจะมีเสี้ยนจะมีรอยเหนอะอยู่ตามพื้นเนี่ย ตัวฝ้านะครับพื้นใสพื้นได้รับการขัดนะครับ บริเวณอาสนะที่หลวงพ่อนั่งนะครับก็จะไม่เรียบ อ่าจะไม่เรียบเห็นไหมครับผิวจะขรุขระขรุขระประกอบไปด้วยลายเส้นอ่าประกอบไปด้วยลายเส้นต่างๆนะครับแล้วจะมี เส้นแตกหนาๆเนี่ยวิ่ง
ค่ะ
อ่าวิ่งมานะครับวิ่งมาวิ่งยาวมาคล้ายๆเส้นบังคับพิมพ์นะครับแล้วพื้นผิวเนี่ยขรุขระ นะพื้นผิวขรุขระนะครับ นี่ พวกจีวรนะครับจำเป็นต้องคมแบบนี้เลยนะเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามีเหลี่ยม
อืม
อ่ามีเหลี่ยมมีสันมีเหลี่ยมอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เนี่ยตามซอกตามอะไรมีเส้นแตกเนื้อเกินพวกนี้คมคมชัดลึกมากนะครับ ทีนี้มาดูฟรอนต์ฟรอนต์ตัวหนังสือนะครับ ฟรอนต์ตัวหนังสือนะครับนี่ตัวหนังสือค่อนข้างอวบใหญ่อ่าหอหีบนะครับคำว่าหลวงเนี่ย พวกตัวหัวตัวอะไรจะใช้ตัวตอก อ่าจะใช้ตัวตอกนะครับเพราะฉะนั้นตัวหนังสือจะเสมอกันหอหีบนะครับจะมีเนื้อเกินบริเวณด้านหน้า นะจะมีเนื้อเกินบริเวณด้านหน้าทุกเหรียญนะครับแล้วจะมีเส้นนูนพาดระหว่างกลาง
อืม
นะจะมีเส้นนูนซ้อนมาอีกหนึ่งเส้นนะครับคมๆเลย พาดกลางมาหนึ่งเส้นบริเวณสันด้านบนนะครับ ลอลิง ลอลิงวอแหวนเนี่ยเห็นไหมครับ
ค่ะ
ความคมชัดเนี่ยลอลิง จะมีเนื้อเกินทิ่มลงมาแต่มันใหญ่นะไม่อยากให้จำ นะครับไม่อยากจะให้จำเนี่ย วอแหวนนะครับวอแหวนก็จะมีเนื้อเกินพาดมา คล่อมมาเส้นเล็กๆหนึ่งเส้นปลายไม้จิ้มฟันหนึ่งเส้นเห็นไหมครับ
ค่ะ
พอพานนะครับพอพาน ไม้เอกนะครับแม่พยายามจะให้เห็นไม้เอกนะ
อืม
เพราะเก๊มันทำไม่ได้โดยสิ้นเชิงแล้วไม้เอกเนี่ย
ค่ะ
พอพานมีเส้นเชื่อมนะครับระหว่างงออ่าง มีเส้นคมๆเล็กๆบางๆนะครับเส้นบางๆหนึ่งเส้นวิ่งเข้าหา ตรงปลายออ่างนะครับหนึ่งเส้น คำว่าแหวนนะครับหอหีบมีติ่งเนื้อเกินด้านบน นะครับ นะ แล้ววอแหวนเนี่ย มีหางค่อมมานะครับมีเส้นแตกคล่อมมาบริเวณนี้เลยแตกพาดมานะครับ รุ่นสุดท้ายนะครับสีกระไหลนะครับต้องมีความเก่ามีความแห้งนะครับมีความแห้งมีความเก่าไอ้จุดดำๆนะมันเป็นตะกันนะครับเห็นไหมครับคำว่าสุจินโน
ค่ะ
สุจินโนนะครับจะมีเส้นแตกอยู่บริเวณพื้นด้านบนเนี่ย มีเส้นแตกเล็กๆคมๆอยู่นะครับหนึ่งเส้น จริงๆเหรียญรุ่นนี้ดูไม่ยากนะค่อยๆดูค่อยๆไล่ดู
ค่ะ
นะครับพื้นพื้นผิวเรียบตึงนะครับเห็นไหมครับ ขอบนอกขอบในนะครับขอบตั้งขอบจะไม่ล้มนะครับขอบตั้งเป็นกระด้งเลย เห็นสันขอบนะครับขอบตั้ง
อืม
ขอบตั้งนะครับรัศมีกระจาย องค์พระใหญ่ล่ำนะครับเห็นไหมครับ
ค่ะ
หล่อล่ำเลยหน้าอกมีสองขีดบริเวณนี้นะครับสองขีดค่อมมา ไปดูด้านหลังนะครับด้านหลัง พลิกด้านหลังมานะครับ
ค่ะ
ถ้าบริเวณหูเหรียญเนี่ย ส่องแล้วไม่มีรอยไม่มีขีดนะครับให้วางเลย
อืม
หูเหรียญเรียบๆนะครับวางเลยนะครับของแท้นะครับจะมีขีดเนี่ยเห็นไหม มีขีดเป็นเส้นซ้อนเป็นเส้นซ้อนเนี่ยตั้งแต่บนจรดล่างเลย เห็นไหมครับ
ค่ะ
แล้วบริเวณนี้จะมีเนื้อล้นเป็นรอยพับขึ้นมานะครับ นี่จะมีเส้นจะมีร่องขั้นเนี่ยจะมีร่องขั้นเป็นแบบนี้ทุกเหรียญ
อืม
นะครับถ้าไม่มีหูเหรียญไม่มีลักษณะแบบนี้วางเลย นะครับวางเลยอย่าไปส่อง นะครับ
ค่ะ
เนี่ยสองฝั่งเลยจะมีขีดนะครับแล้วจะมีเนื้อยื่นเป็นจะงอยมาแล้วจะมีร่องเป็นรูปครึ่งวงกลมเห็นไหมค่อมอยู่ นะจะมีรอยบากค่อมอยู่นะครับหนึ่งเนี่ย เนี่ยเรามองดูด้วยตาเปล่าแบบนี้มันนูนสูงขึ้นมา
อืม
เห็นไหมครับ
ค่ะ
ทีนี้มาดูตัวอักขระนะครับอุณาโรมนะครับเนี่ยช่างแกะได้อวบใหญ่ล่ำมากนะครับเห็นไหมครับ คมชัดลึกนะครับแล้วตรงรอยหยักแต่ละตัวนะครับจะมีติ่งยื่นออกมา จะมีติ่งยื่นออกมานะครับติ่งแหลมยื่นออกมา
ค่ะ
มุมหักเหนะครับเลยอุณาโลมมาไอ้ใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับจำเป็นต้องมีนะ
ค่ะ
แล้วต้องคมแบบนี้ด้วยถามว่าเก๊ถอดติดไหมติดแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
สิ่งที่เก๊ทำไม่ได้นั่นก็คือเสี้ยนบริเวณพื้นนะครับบริเวณพื้นเนี่ยตั้งแต่ด้านบนจรดล่างเลยบริเวณพื้นจะมีเสี้ยนขนแมวซึ่งมันเล็กมากๆนะครับมองดูด้วยตาเปล่าแทบจะไม่เห็นส่องกล้องเนี่ยต้องกลับหัวกลับหางกันเลยนะครับ
ค่ะ อาจารย์เนื้อคือเป็นอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหม
อ่า ใช่เขาชุบทองเป็นทองแดงชุบทอง
อ๋อ
นะครับเนี่ยเนี่ยเห็นอยู่เห็นเสี้ยนนะครับ เนี่ยเสี้ยนวิ่งเป็นแพรเลย วิ่งเป็นแนวตั้งนะครับเสี้ยนเสี้ยนที่พื้นอันนี้เก๊ถอดไม่ติดนะครับมันเล็กมากเห็นไหม
ค่ะ
เนี่ยอยู่ทั่วเลย ยิ่งด้านล่างหรือตรงกลางนะครับยิ่งเห็นได้ชัดนะต้องมีมุมใดมุมหนึ่งเห็นชัดๆนะเนี่ยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
อืม
มันเป็นรายละเอียดที่เก๊ทำไม่ได้นะครับ
ค่ะ
มา เห็นไหมเหมือนเส้นสายฝนวิ่งเนี่ยบริเวณนี้จะเห็นชัดเลย เนี่ยเส้นเล็กๆเนี่ยหลายๆเส้นเนี่ยวิ่งกันเป็นแพรเลยอ่าวิ่งเป็นแนวตั้งนะครับบนจรดล่างนะครับเนี่ย โคตรเล็กเลย
มองยากมากเหมือนกันเนาะ
อ่า โคตรเล็กเลยนะครับ
<chuckles>
เนี่ย ปรากฏอยู่ทั่วพื้นนะครับเนี่ย เก๊ไม่ติดนะครับอันนี้เป็นจุดจุดตายจุดหนึ่งก็ว่าได้นะครับเนี่ยตามพื้นเนี่ยจะมีเสี้ยนเล็กๆนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่เห็นด้วยตาเปล่านะถ้าเห็นด้วยตาเปล่าแล้วอันตรายแล้วอันนั้นจงใจทำจงใจให้มีเสี้ยนนะครับถ้ามองเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยเสี้ยนมันจะหนา
อืม ค่ะ อืม
นะเสี้ยนมันจะหนานะครับเสี้ยนมันจะหนามากๆเพราะฉะนั้นแล้วเราจะมองไม่เห็นเนี่ย ยิ่งตะแคงยิ่งเห็นชัด นะครับ ในซอกเห็นไหมครับ มีมีทุกอนูเลยอันนี้ถือเป็นจุดใจตังนะครับเส้นแตกพวกนี้เชื่อมระหว่างรอเรือเนี่ยกับตัวยันอักขระล้านนาเนี่ยนะครับต้องมีความคมชัดลึกนะครับแล้วจะพาดบนตัวรอเรือ
ค่ะ
นะอยู่ข้างบนสุดนะครับนั่นหมายถึงไอ้เส้นแตกแล้วมันเกิดทีหลัง
ค่ะ
มันเกิดทีหลังมันแกะตัวหนังสือเสร็จแล้วไอ้เส้นแตกเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรอาจจะแกะบล็อกพลาดหรือทิ่มเข้าไปพลาดนะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยเสี้ยนที่พื้น
อืม
สันขอบนะครับก็สำคัญก็จะมีรอยเสี้ยนเหมือนกันบริเวณด้านล่างที่สำคัญนะครับด้านล่างสุดมีจะงอยยื่นออกมานะมีจะงอยล้นออกมาขึ้นด้านบนนะครับมีเนื้อปริ้นขึ้นด้านบนนั่นเองเวลาเอามือลูบแล้วสะดุดอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืม
จะเป็นเหมือนกันทุกเหรียญนะแต่สิ่งที่เก๊ทำไม่ได้เนี่ยรอยเสี้ยนแต่สิ่งที่ควรจดจำนะครับพวกสันขอบพวกอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เพื่อนๆจดจำนะเนื่องจากว่ามันอยู่ตำแหน่งเดียวกันแทบจะทุกเหรียญนะครับเนี่ยเหมือนรอยปาดเห็นไหมครับ เนี่ยฝั่งเนี้ยแถวคำคำว่าดอยแม่ปลังดอยแม่ปังอำเภอพร้าวนะครับสันขอบบริเวณนี้จะมีรอยถาก เนี่ยจะมีรอยถากนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นร่องลึกไปแล้วก็จะมีรอยครูดรอยครูดเป็นรอยถากถากถากไปแล้วบริเวณนี้เนื้อจะล้นนะ
เดี๋ยวนี้เก๊ทำได้ไหมคะอาจารย์
อันนี้เก๊มันไม่คมแบบนี้
ไอ้ตัวถากเนี่ย
อ่าเก๊มันจะไม่คมแบบนี้คุณนอยถามว่าทำได้ไหม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
มันติดลางๆ
อ๋อ
อ่าติดแค่ลางๆนะครับแต่ตามพื้นตามอะไรอย่างเงี้ยยาก ไอ้เสี้ยนที่พื้นเนี่ยเสี้ยนที่ผมตะแคงพยายามตะแคงให้ดูนะมันเล็กจริงๆ
อืม
เนี่ยมองมุมนี้มองมองไม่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 เห็นนะ
ค่ะไม่เห็นจริงๆเนาะอาจารย์
อ่าไม่เห็นไม่เห็นจริงๆเนี่ยพอตะแคงอย่างเงี้ยโผล่ละ เนี่ยโผล่มาหลายๆเส้นละเนี่ยส่วนสำคัญเลย
อืม
นะครับ ตัวตัดลงเกือบสุดมีดนะครับ
ค่ะ
อ่าลืมบอกไปหูเหรียญนะครับ
เป็นไงคะอาจารย์
หูเหรียญนอกจากมีขีดแล้วจะไม่มีวงซ้อนมานะครับจะไม่มีรอยถอดพิมพ์ อ่าจะไม่มีเส้นซ้อนรอบวงมาอีกหนึ่งเส้นไม่มีนะครับเจาะแล้วทะลุเลยอ่าหูเหรียญปลิ้นตามธรรมชาตินะครับเจาะแล้วล้นตามธรรมชาติ
ค่ะ
อ่า ส่วนใครจะจำติ่งอย่างนี้จำติ่งอย่างนี้บริเวณสันขอบก็สามารถทำได้นะ
อืม ค่ะ
นะแต่ให้จำเสี้ยนที่พื้นดีกว่าเพราะมันยากแก่การถอด
อืม
นะครับเหรียญนี้รับรองได้ว่า ตั้งแต่ซ้ายจรดขวานะครับแนวตั้งจำไว้นะครับเสี้ยนที่พื้นด้านหลังลองตะแคงส่องดูถ้ามีเสี้ยนเยอะๆแล้วเล็กๆบางๆจ่ายตังค์ได้เลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับมาดูตัวตัดนะครับตัวตัด ตัดหยาบ
อืม
นะตัวตัดจะหยาบนิดนึงนะครับความถี่ของช่องไฟนะครับจะหยาบๆนิดนึงลงสุดมีด
อืม
นะรอยบั้งจำไว้นะครับจะลงสุดมีดเนี่ย บั้ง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 เนี่ยเห็นไหมครับ
ค่ะ
ตัวตัดจะหยาบ ลงสุดมีดนะครับไม่ตัดแล้วขาดชั่วเลย
อืม
นะเนี่ย สามบั้งนะครับ บางคนก็จะจำช่องไฟนะครับจำใครจำมันมีทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับรู้สึกว่า
ค่ะ
อันนี้จะอยู่ด้านล่างนะเนี่ยจะอยู่บริเวณเนี้ยนะครับเพื่อนๆต้องจำช่องไฟไว้ให้ดีนะครับ อีกหนึ่งฝั่งนะครับอีกหนึ่งฝั่งก็เป็นตัวตัดหยาบเช่นเดียวกัน
อันนี้ยิบยิบหน่อยเนาะอาจารย์
อ่า
ใช่ไหมคะ
ใช่ช่องไฟมันจะเยอะๆหน่อยนะหนาๆหน่อยนะครับเนี่ยตัดหยาบๆแบบนี้ใช้ได้เลยนะครับ เอ๊ะเนี่ยจริงๆอยากให้จำมุมนี้นะเนี่ย คุณออยเห็นบั้งใหญ่ๆไหม
มันมันตรงอ่า เห็นค่ะ
อ่าบั้งใหญ่ๆแล้วก็ช่องไฟใหญ่ๆมันจะมันจะผิดจากทุกที่เลย
ค่ะ ต่างจากตรงอื่น
อ่าก็คือมันจะใหญ่ผิดปกติเห็นไหม
อืม
เนี่ยหนึ่งบั้งสองบั้งสามบั้งสี่บั้งมันตรงกับตรงไหนเนาะอยู่ด้านล่างเนี่ย
ตรงกับตรงไหนต้องพลิกดู <chuckles>
เดี๋ยวนะมุมนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ปุ๊บ
ปึ๊บ
ตรงกับคำว่าหลวง
งองู วอแหวน
อ่าวอแหวนลอลิงเนี่ยใกล้ๆกันวอแหวนลอลิงพลิกมานะครับเนี่ยอย่างเงี้ยตัวตัดจะเป็นหยาบๆหนึ่ง
อา อืม
สองสาม
ค่ะ
สี่บั้งใหญ่ๆนะครับนี่สังเกตดู อยู่ด้านล่างสุดอ่ะตรงนี้เป็น question mark ได้
ค่ะ
นะครับมีแบบนี้จ่ายตังค์ได้เลยหูเหรียญเป็นแบบนี้นะครับหูเหรียญมีขีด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 แบบนี้นะครับนะมีขีดขวางนะนะขวางจะหลดซ้ายไปขวานะครับซ้อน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 กัน
ค่ะ
แล้วมีจะงอยอยู่บริเวณนี้นะครับมีเนื้อล้นกระเดิดขึ้นมาแล้วมีร่องตรงกลางแบบนี้จ่ายตังค์ได้เลยตัวตัดหยาบๆนะครับเสี้ยนที่พื้นนะครับอย่าลืมสำคัญเป็นที่สุดนะครับ
อื ม ค่ะ
เสี้ยนที่พื้นเนี่ยถ้าไม่ติด เห็นไหมถ้ามันไม่ติดก็วาง ไม้เอกไม่มีสองจุดนะครับวางได้เลย นะมันพอจะซูมได้ไหมเนี่ยแล้วนะปึ๊บ
อา ได้อยู่นะอาจารย์
ได้อยู่นะ
จ้ะ
ไม้เอก นี่ไม้เอกจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย
ค่ะ
เป็นสองจุดแล้วมีไส้ขั้นกลางแต่จริงๆมันจะมีเสี้ยนอยู่ มันจะมีบ้างๆอยู่สองขีดนะครับ มันเฟลก อืมมันเฟลกมันจะมีมันจะมีบั้งกลางอยู่สองซี่
อืม
มันจะมีขีดขีดอยู่บริเวณเนี้ยตรงกลางเลย อ่ะเอาเป็นว่าถ้าไม้เอกเป็นแท่งเดียวกันก็วางได้เลยไม่ใช่นะครับ
ค่ะ นะคะ
อ่ะไม่เข้าใจก็ส่งรูปมานะครับยินดีรับซื้อยืนพื้น
นะคะ
สามพัน ห้าพัน ได้แน่นอนนะครับแต่ถ้าสวยๆอาจจะถึงหมื่น
ค่ะ
นะถ้าสวยๆนะผมอาจจะสู้นะครับ ไม่เป็นไรหรอกพระ
นะ
สู้มากก็ไม่ได้เราซื้อคนเดียวอย่างนี้ตายเลยนะหมื่นเก้าพันเหรียญเนี่ย
ค่ะ อาจจะจมได้เหมือนกันนะ
<laughs> ใช่อาจจะอ้วกได้นะครับ
นะ อ่า ดูไม่ทันนะคะ
อืม
ดูย้อนหลังได้ค่ะ ในเพจ Facebook นะคะ แล้วก็ใน YouTube นะคะ ดูย้อนหลังกันได้ เอาแหละอาจารย์เดี๋ยวพักสักครู่เนาะ
จ้ะ
เพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเปิดสายให้พูดคุยสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของพระเครื่องกับอาจารย์รันนะคะ
ครับ จ้ะ
เบอร์โทรอยู่ด้านหน้านี้ ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หกเจ็ดหกหนึ่ง
หกเจ็ดหกหนึ่งนะครับ
ส่งเอส เอ็ม เอส มาก็ได้ค่ะ สี่สอง
ที่
สาม
ศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับ
ค่ะหรือว่าคอมเมนต์มาผ่านทางเพจ Facebook แล้วก็ใน YouTube ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เดี๋ยวกลับมาค่ะ